ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
เหมยลี่ ถ้าป๊ามารู้ว่าแกบ้าผู้ชายอย่างนี้นะ รับรองบ้านแตก
เธอคนนี้ชื่อเหมยลี่ สาวไทย เชื้อสายจีน
รู้ไหมอาม่าเป็นห่วงแกจนนอนไม่หลับรู้ไหม
มาก
เนื้อนี่เจซอยถึงเจแนมอด้วย อาม่าแกว่าไงอ่ะแม่
อาม่าแกบอกว่า นมแกมันก็ไม่ค่อยจะมี และยังจะแต่งตัวโป๊อย่างนี้อีก น่าเกลียด
ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานภาพ โสด
แหม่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 จำพี่เขาไม่ได้หรอ
จำไม่ไล่ละสิชายหน้าอีเปียงไปเยอะ ใครๆก็ทักอีนาว่าอีอะเหมือนดาราเกาหลีอาเลงอะอาเลงอะ ไหนไอเฮียลองเต้นท่านั้นดูซิ
หูมาไม่เอานะ
หน้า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 
เอาวันลี่ไปเป็นเมียเหอะ อีอายุ 30 แล้วยังซิงอยู่เลย
งานอดิเรกรัว
เฮ้ย นี่มันไปโดนอะไรมาเนี่ย วายเท่าไหร่
สี่
แก้วเหรอ
ขวด
นี่กลับบ้านเถอะว่ะพวกกูอย่ารีบกลับไปสองมาไทยกับผัว
โอ้ยวาเลนไทน์ฉลองเมื่อไหร่ก็ได้ นี่เพิ่งแต่งงานทั้งทีนะเว้ย จะรีบกลับไปไหนเนี่ย
มึงไม่เคยมีแฟนไม่เข้าใจพวกกูหรอกว่ะ
ก็เพราะว่ากูอยู่กับพวกมึงนี่ไง ถึงไม่มีใครมาจีบ
ทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน
ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบ2 เดือนแล้วนะเว้ย
ก็บอกให้หาแฟนสักคนไง
ส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย
พี่ทำงานอะไรอะคะ ทำไมต้องทำตอนดึกๆด้วยอะ
ผมเป็นวิศวกร
โอ้ยเป็นวิศวกรนี่ก็ต้องเก่งเลขด้วยดิว่างๆช่วยมาสอนการบ้านเลขเฟิร์นหน่อยได้ปะ
เฟิร์นพี่ก็จ
บัญชีมาการบ้านเธอพี่ก็สอนได้การบ้านเธอพี่ก็สอนได้
มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว
แม่ แม่รักกับป๋าได้ไงอะ
ก็ดูตัว
แล้วไม่เคยมีใครมาจีบแม่เลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ มีแต่ไปจีบเขาก่อนแต่เขาก็ไม่เอา
เฮ้ยไหนแม่บอกว่าจีบผู้ชายก่อนมันน่าเกลียดไง
เหรอ ฉันเคยพูดงั้นด้วยเหรอ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้
ถ้ามีแฟนแล้วเขาไม่มีเวลาไปกินข้าวกับเรา ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเรา จะมีแฟนไปทำไมวะ
ใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้า
หายแล้วเหรอ
กับเขาสักครั้ง มาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร ก กับเขาสักครั้ง